ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Nicky ที วี Tank Pro ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์ทันสมัย พลังทำลายล้าง และเทคโนโลยีล้ำยุคของกองทัพทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ RBS สิบห้า Mk สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ปัจจุบันกลายเป็นส่วนสำคัญของขีดความสามารถทางการรบทางทะเลของประเทศไทย RBS สิบห้า Mk สาม เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลแบบ ยิงแล้วลืม ที่สามารถยิงได้จากทั้งทางเรือ เครื่องบินและฐานยิงภาคพื้นดินพัฒนาโดยบริษัทซาบจากประเทศสวีเดนรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่เพื่อตอบโจทย์การรบทางทะเลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การที่ไทยนำระบบนี้เข้าประจำการสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ในการเสริมสร้างศักยภาพทางทหารและความพร้อมในการรับมือภัยคุกคามในทุกมิติ ขีปนาวุธนี้สามารถทำการยิงได้ในระยะไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตร สามารถโจมตีได้จากเรือริมฝั่งหรือแม้แต่จากเครื่องบินโดยมีความเร็วระดับใกล้เสียงและบินเลียบผิวน้ำเพื่อลดโอกาสในการถูกตรวจจับด้วยเรดาร์ เทคนิค Sea Skimming นี้ทำให้ขีปนาวุธยากต่อการสกัดกั้นอย่างมากและเมื่อถึงเป้าหมายจะส่งหัวรบแรงระเบิดขนาด สองร้อย กิโลกรัมเพื่อทำลายเรือศัตรูหรือเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ตามชายฝั่ง สิ่งที่ทำให้ RBS สิบห้า Mk สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือระบบนำวิถีอัจฉริยะที่รวมการนำทางผ่าน จี พี เอส ระบบนำวิถีเฉื่อยและเรดาร์ติดตามเป้าหมายอัตโนมัติในช่วงท้ายของการบิน หมายความว่าเมื่อขีปนาวุธล็อกเป้าหมายแล้วมันสามารถปรับเส้นทางการบินได้แบบเรียลไทม์แม้จะเจอสัญญาณรบกวน เพิ่มโอกาสในการโจมตีสำเร็จอย่างมาก การที่ไทยเลือกใช้ RBS สิบห้า Mk สาม เป็นการตอบสนองต่อสภาวะแวดล้อมทางยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ท่ามกลางความตึงเครียดทางทะเลในภูมิภาค ประเทศไทยได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่า พร้อมปกป้องผลประโยชน์ของชาติด้วยอาวุธอัจฉริยะรุ่นใหม่เมื่อ RBS สิบห้า Mk สาม ถูกติดตั้งบนเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช และเรือลำอื่นๆ ศักยภาพในการโจมตีของกองทัพเรือไทยจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ไม่เพียงแต่ในเชิงป้องกันแต่ยังสามารถร่วมปฏิบัติการกับพันธมิตรในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธ RBS สิบห้า Mk สาม ปี สองพันยี่สิบหก คือเทคโนโลยีที่รวมความแม่นยำความเร็วและความฉลาดไว้ในหนึ่งเดียวเป็นอาวุธที่สะท้อนถึงความพร้อมของประเทศไทยในการเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในอนาคต ขอบคุณที่รับชม Nicky ที วี Tank Pro อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวของเทคโนโลยีทางทหารล้ำยุคจากทั่วโลก